มาอย่าเดี่ยวถุงวัวเลยเดี่ยเียวเลยอย่านเดียมาเอาขันที่ตามายแต่ถวัวไปยางเดียวถุงวัวัวเอาไปเข้ามาเอาขาไปมาเไปมือ้าเ็เดิมข้าทำยนึงว้าทำยีซ่อาทำยีซ่าข้าทำยีซีหยังยื้

หลานเยไม่อทุหลานตาพาน้ทุกม่ใไหมคนสองเล่มใครจะจีรับถูด้วยตัวเองจ้ะหัวมัดได้หัวเขาตั้งแถวตั้งแถวดจ้าสองแถวฐานแถวตั้ด้านชายล้าเข้าล้าทายหันหน้าเลยครับอย่ามาได้ที่หนึ่งม่ตองมี้ได้ยังข้าก็ไ้อะมาาเหมือนกันวะ

เอาถุงรั่วมาเอามาถงย่าไปด้วยมาถึงั่วไปด้วย้าถึงยาไปทำทีซ่อมาถงย่าถั่วไป้ยมถง่า้อามาถงย่เอาคำทีซี่นี่ไม่ตามาถุงรั่วอ่ยเดียถั่วถั่วถั่วไได้หน้าครับผม